ยินดีต้อนรับคณะกรรมการเพื่อรับรองการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนชุมชนบ้านหัวเมืองเป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลางสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่งตั้งอยู่เลขที่หนึ่งร้อยหมู่หนึ่งตำบลหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรโรงเรียนชุมชนบ้านหัวเมืองเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามปัจจุบันผู้เรียนจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคนมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนสิบเก้าคนบริหารงานโดยนางลัคนาแสงทองทิพย์ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านหัวเมืองและโรงเรียนชุมชนบ้านหัวเมืองได้ดำเนินงานเพื่อรับรองการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างต่อเนื่องตามนโยบายด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกันโรงเรียนชุมชนบ้านหัวเมืองได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวโดยจะประกาศผลห้องเรียนสีขาวดีเด่นและมอบรางวัลหน้าเสาธงได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยบูรณาการในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและกิจกรรมศูนย์การเรียนรู้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดร่วมกับโรงเรียนในเครือข่ายและชุมชนจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติดได้แก่การอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขการเดินรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลกวันสุนทรภู่วันคริสต์มาสวันเด็กแห่งชาติการเข้าค่ายคุณธรรมเป็นต้น สอง มาตรการด้านการค้นหาโรงเรียนชุมชนบ้านหัวเมืองดำเนินกิจกรรมส่งเสริมเชิงสร้างสรรค์ให้นักเรียนปลอดยาเสพติดและอบายมุขจัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลกิจกรรมตรวจหาสารเสพติดและการคัดกรองกลุ่มเสี่ยงโดยการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนมีการคัดกรองและรายงานการใช้สารเสพติดในระบบคาทัสทั้งสองภาคเรียนดำเนินกิจกรรมการเยี่ยมบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวพบว่านักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านหัวเมืองปลอดยาเสพติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม มาตรการด้านการรักษาโรงเรียนชุมชนบ้านหัวเมืองดำเนินกิจกรรมส่งเสริมเชิงสร้างสรรค์ให้นักเรียนปลอดยาเสพติดและอบายมุขได้แก่กิจกรรมคลินิกเสมาลักษณ์กิจกรรมคำปรึกษางานแนะแนวกิจกรรมการประชุมผู้ปกครองกิจกรรมการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์สภาพปัญหาพฤติกรรมนักเรียนประสานตรวจสอบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอีกทั้งยังมีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขผ่านระบบสกุลเฮลฮีโร่หรือหน่วยงานอื่นได้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวเมือง สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวังโรงเรียนชุมชนบ้านหัวเมืองดำเนินกิจกรรมส่งเสริมเชิงสร้างสรรค์ให้นักเรียนปลอดยาเสพติดและอบายมุขได้แก่กิจกรรมครูแดกิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติดกิจกรรมทักษะชีวิตได้ดำเนินการจัดทำตู้เสมาลักษ์และช่องทางฟอร์มออนไลน์ต่างๆเพื่อรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุขมีชุมนุมเสมาลักษ์ป้องกันยาเสพติดเพื่อให้ความรู้เรื่องภัยยาเสพติดและจัดกิจกรรมรณรงค์ต่างๆเพื่อรับการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการโรงเรียนชุมชนบ้านหัวเมืองมีนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขมีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวโครงการห้องเรียนปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชุมนุมเสมาลักษ์ป้องกันยาเสพติดคลินิกเสมาลักษ์ตู้แดงเสมาลักษ์ตู้แดงเสมาลักษ์ออนไลน์มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู การบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขได้แก่สถานีตำรวจภูธรอำเภอมหาชนะชัยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหัวเมืององค์การบริหารส่วนตำบลหัวเมืองกำนันตำบลหัวเมืองตัวแทนผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนบ้านแดงประชาสรรค์โรงเรียนบ้านคูสองชั้นโรงเรียนบ้านกุดพันเขียวมีการจัดกิจกรรมต่างๆร่วมกันเพื่อยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการพัฒนาคุณภาพอันพึงประสงค์ความเป็นพลเมืองดีมีจิตอาสามีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับทราบผลจากการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องส่งผลให้โรงเรียนมีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศคือการส่งเสริมผู้เรียนตามศักยภาพที่แตกต่างพัฒนาทักษะทางปัญญาและทักษะทางสังคมด้วยนวัตกรรมกิจกรรมสร้างสรรค์นักเรียนปลอดภัยห่างไกลยาเสพติดและอบายมุขโดยใช้กลยุทธ์ Student Model ดังนี้ U United ประสานความร่วมมือโรงเรียนมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างผู้บริหารสถานศึกษาและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อร่วมกันเฝ้าระวังและป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุข S Circle ได้รับความช่วยเหลือโรงเรียนได้มีความตระหนักในด้านความปลอดภัยของนักเรียนโดยนักเรียนทุกคนจะต้องได้รับความช่วยเหลือให้ความปลอดภัยจากยาเสพติดและอบายมุขโดยการสร้างภูมิคุ้มกันต้านยาเสพติดตามแนวทางการดำเนินงานห้ามาตรการและกลยุทธ์สี่ต้องสองไม่ T Technology การใช้เทคโนโลยีการใช้ความรู้เครื่องมือความคิดหลักการเทคนิคความรู้ระเบียบวิธีกระบวนการตลอดจนผลงานทางวิทยาศาสตร์ทั้งสิ่งประดิษฐ์และวิธีการมาประยุกต์ใช้ในระบบงานเพื่อช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการทำงานได้ดียิ่งขึ้นพร้อมสร้างองค์ความรู้ในการรู้จักใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์แก่นักเรียนรู้จักนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ D ดีไซน์ โครงการกิจกรรม โรงเรียนชุมชนบ้านหัวเมืองได้มีการออกแบบสร้างสรรค์ โครงการกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้เพื่อปลูกฝังป้องกันและสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับนักเรียน ด้วยการเรียนรู้จากการลงมือกระทำการปฏิบัติจริงของนักเรียน ได้แก่ หนึ่ง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สอง โครงการกีฬาสีภายในและภายนอกสถานศึกษา สาม โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ประกอบด้วยกิจกรรมชุมนุมคุณธรรมศึกษาทุกวันอังคาร สี่ โครงการโรงเรียนคุณธรรมสปท ห้า โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน หก โครงการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เจ็ด โครงการพัฒนาทักษะอาชีพ ได้แก่การสานตะกร้า เศษผ้ามหัศจรรย์ น้ำยาล้างจาน การประดิษฐ์ของทิชชู่เป็นต้น แปด กิจกรรมครูแด เก้า กิจกรรมชุมนุม การจัดทำภาพยนตร์สั้น สิบ กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่ สิบเอ็ด กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก E Environment การจัดทำให้มีสภาพแวดล้อมที่สะอาดร่มรื่น น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน น่าทำงาน ไม่มีพื้นที่เสี่ยง มีแหล่งเรียนรู้ทางวิชาการ เช่น การจัดบอร์ด การทำสิ่งพิมพ์ สื่อวารสาร จดหมายข่าว ที่มีความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด ปัญหาโรคเอดส์ การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันสมควรเป็นต้น N Network โรงเรียนชุมชนบ้านหัวเมืองมีการสร้างเครือข่ายเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิด ข้อมูลข่าวสาร ประสบการณ์ และร่วมกันตรวจสอบแหล่งความรู้ที่มีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จนเป็นระบบที่เชื่อมโยงกัน ส่งผลให้เกิดการเผยแพร่และการประยุกต์ความรู้ใหม่ๆ ปัจจัยส่งเสริมความสำเร็จอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญ ได้แก่คุณภาพของเครือข่าย และการมีส่วนร่วม โรงเรียนชุมชนบ้านหัวเมืองมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูและนักเรียน มีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยได้สร้างความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับ สาม โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านแดงประชาสรรค์ โรงเรียนบ้านกูสองชั้น โรงเรียนบ้านกุดพันเขียว ร่วมกันดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดและอบายมุข มีแหล่งเรียนรู้และกระบวนการดำเนินงานภายในศูนย์เรียนรู้ ทำการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของโรงเรียนในเครือข่าย ทั้งในรูปแบบศูนย์เรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในโรงเรียนชุมชนบ้านหัวเมือง และศูนย์เรียนรู้ภายนอกโรงเรียน ได้แก่การเข้าร่วมจัดนิทรรศการศูนย์เรียนรู้ณโรงเรียนบ้านนาดีนาอุดม การจัดนิทรรศการโรงเรียนภาคีเครือข่ายสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ณโรงเรียนอนุบาลฟ้าหยาดราชนิยม การรับการประเมินโรงเรียนพระราชทาน และมีการเผยแพร่ผลการปฏิบัติงานผ่านเฟซบุ๊กจดหมายข่าวส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์และยอมรับดังนี้ รางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากกระทรวงศึกษาธิการ เป็นสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพ สมควรให้ได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับชมเชย ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนชุมชนบ้านหัวเมือง ผ่านการตรวจสอบและยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ สาม ดาว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากเขตตรวจราชการที่ สิบสี่ โรงเรียนชุมชนบ้านหัวเมือง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับดีเยี่ยม มัธยมศึกษาตอนต้น การประกวดภาพยนตร์สั้น ต้านทุจริต ศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ยโสธรเขตหนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนชุมชนบ้านหัวเมืองผ่านการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดยโสธร โรงเรียนชุมชนบ้านหัวเมืองได้ผ่านการพิจารณาคัดเลือกสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โรงเรียนชุมชนบ้านหัวเมืองได้รับรางวัลรองชนะเลิศ ด้านห้องเรียนคุณภาพในกิจกรรมการคัดเลือกแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ การพัฒนาระบบและกลไกการบริหารคุณภาพโดย ห้า คิว โมเดล ระดับอำเภอมหาชนะชัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนชุมชนบ้านหัวเมือง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการเพื่อรับรองการประเมิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างสูง